สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็จะพาน้องมุกนะครับผมเอ่อออกไปเดินเล่นนะครับผมแล้วก็ไปจะไปอาบน้ำนะครับผม ไป ไปเลยเดินนำหน้าไปนะครับผม นะครับผมในวัน นี้นะครับผมก็จะพาน้องมุกนะครับผมไปจะเดินไปอาบน้ำนะครับผม ไปถูเนื้อถูตัวนะครับผมไปขัดเนื้อขัดตัวที่ ไปถูต้นไม้นะครับผม จะได้คลายเครียดนะครับผมจะได้คลาย คลายเส้นนะครับผมก็ยืดเส้นยืดสายกันนะครับผม ก็จะพาน้องมุกนะครับผมนี่นะครับผม ก็ จะเดินนำจะเดินนำหน้าไปเลยนะครับผม ก็จะเดินนำหน้าไปเลย นี่นะครับผม ก็จะย้อนแสงนะครับผม กับทุ่งนาเขียวขจีนะครับผมกับทุ่งนาเขียวขจีเลยนะครับผมวันนี้ นู่นนะครับผม ทำนาไม่เสร็จสักทีนะครับผมเพราะว่า น้ำท่วมนะครับผมหอยเชอรี่กินหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็เราก็จะเดินตามน้องมุกไปนะครับผมก็จะหาย้อนแสงหน่อยนะครับผม ไป ไปเร็วอ่าไปเดินหน้าไปเนอะเจอควาย มามามา ควายตัว สูงเท่ากันเลย เจอควายสูงตัวสูงเท่ากันเลยนะครับผม นะครับผม ตุยนุยตุยนุยตุยนุย ตุยนุยตุยนุยตุยนุย ก็นี้นะครับผม แต่ก่อนน้องมุกนะครับผมกลัวอ่า กลัวมากเลยนะครับผมควายนะครับผม กลัวมากครับผม ตอนนี้ก็ยังกลัวนะครับผมยังระแวงนะมามามา เวียนนะ ตอนนี้ก็ยังกลัวนะครับผมยังระแวงอยู่นะครับผม เมื่อก่อนกลัวมากเลยนะครับ เมื่อก่อนกลัวมากนะครับผม กลัวจนแบบว่า เดินผ่านไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ยัง พอยังชั่วขึ้นนะครับผม ก็ยังพอเดินผ่านได้นะครับผม แต่ก่อนเนี่ยเดินผ่านไม่ได้เลยนะครับผมจะวิ่งเลยนะครับผม เมื่อก่อนเมื่อ ตอนที่เราอยู่บ้านนะครับผมตอนน้องมุกมาใหม่ๆนะครับผม ครับผม ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับผม ก็จะเย็นเองหน่อยนิดนึง นี่นะครับผม นู่นนะครับผมพลายโดเรมอนนะครับผม พลายโดเรมอนนะครับผม น่าจะคึกเลยนะครับผมหนู นะครับผม ก็ น่าจะกำลังคึกนะครับผม กระจูออกเลยนะครับผม กระจูออกเลยบิกกระจูนะครับผม เด้งดึงเด้งดึง เราจะพาน้องมุกเดินเล่นนะครับผม แซงเราไปอีกแล้ว มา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  นานนานกินต้นขนุนก็อีก มามา มาเลยมามา มา มามามา ไหนไหม กินต้นขนุนเขานะครับมามา มา ไหนไหม ไหนไหนไหน ไหน พูดไม่ฟังนะครับผม พูดยังไงก็พูดไม่ฟังต้องขอโทษขออภัยนะครับผมถ้าเสียงดังนะครับผม น้องมุกไม่ฟังเลยน้องมุกจ๋ามานี่เร็วมามามา มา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  มามามาเออ มามามา มามา มา นี่ไหมต้นขนุนเขาจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่อ่า ก็ถึงทางแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ อาบน้ำเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปเจอกันที่อาบน้ำนะครับนะครับ ผมวันนี้ก็ อ่าเจ้าถิ่นอยู่นะครับ ผมก็อยู่ตรงก๊อกน้ำพอดีเลยนะครับ ผม อ่านะครับ ผมแม่คำเสนนะครับ ผมอยู่ตรงก๊อกน้ำนะครับ ผมอานนท์กับนพเก้านะครับ ผมอานนท์กับอันดานะครับ ผม นะครับผมวันนี้ก็ดมตรงนี้ไม่ได้นะครับ ผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปอ่า เดินไปไกลหน่อยนะครับ ผมวันนี้ก็เดินไกลนะครับ ผม จะเดินไปนู่นเลยนะครับ ผมเฮ้อ นะครับมา นี่นะครับ ผมก็บรรยากาศนะครับ ผม มาหลังวัดเก่านะครับ ผม หลังวัดเก่านะครับ ผมนี่ตรงนี้ก็เป็นหา หากุฏินะครับ ผมกุฏิของ นะครับ ผมของ พระพระครูนะครับ ผมพระครูด็อกเตอร์สมุทรคำหารนะครับ ผม คือ หลวงพ่อหารของเรานะครับ ผมอยู่ที่วัดป่าเจียงนะครับ ผม นี่ก็เป็นวัดเก่านะครับ ผมแต่ก่อนแต่เก่าเลยนะครับ ผม ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ผมที่ท่านนะครับ ผมได้บุกเบิกนะครับ ผม ได้บุกเบิกมาอ่า มาทำนะครับ ผมมาทำกุฏิทำวัดนะครับ ผม ก็นะครับ ผม บริเวณนี้นะครับ ผม ก็จะเป็นบริเวณที่ร่มรื่นมากเลยนะครับ ผมเป็นที่ร่มรื่นนะครับ ผมเย็นสบายนะครับ ผม แต่จะเป็นป่านะครับ ผม ป่าต้นไม้นะป่าไม้นะครับผม ก็ชาวบ้านนะครับผมก็ นะครับผมไม่รู้ชาวบ้าน ทางไหนนะครับผมก็ให้ท่านย้ายออกนะครับผม ท่านก็เลยย้ายไปอยู่ตรงบริเวณข้างบนนะครับผมที่ตั้งวัดอ่าวัดป่าเจียงทุกวันนี้นะครับผม นะครับผม ก็เราจะเดินทะลุออกมานี่ก็จะเป็นอ่า ลานแสดงนะครับผมลานแสดงของศูนย์คชศึกษานะครับผม ลานแสดงของศูนย์คชนะครับผมนี่นะครับผม เราก็จะพาน้องมุกมาอาบน้ำที่นี่นะครับผม เราก็จะพาน้องมุกมาอาบน้ำที่นี่นะครับผม มาฉีดน้ำนะครับผมมาเดินเล่นนะครับผม เดินเล่นนะครับผมก่อนจะกลับบ้านนะครับผมนู่นนะครับผม มีที่สายยางให้อาบไหมเนาะนะครับผม ก็มีสายยางให้อาบไหม ครับผม ก็ ช้างทำงานนะครับผม แม่หมวยนะครับผมแม่หมวย กำลังจะกลับบ้านนะครับผมแม่หมวยนะครับผม แม่ของจุกเจงนะครับผม นี่นะครับผม ก็ทุกท่านได้เห็นหรือเปล่าน้องนุ่นนะครับผม แม่หมวยนะครับผม กำลังจะใส่แยงรับแขกนะครับผมน่าจะแขกยังไม่หมดนะครับผม น่าจะแขกยังไม่หมดนะครับผม น่าจะแขกมาเพิ่มหรือเปล่า ก็ แม่หมวยแม่หมวย นะครับผมแม่หมวยใส่แยงรับแขก นี่นะครับผมก็ถึงแล้วนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวพอควันลงจากแขกเอาน้องมุกก่อนนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม ขันนะตัวเนื้อตัวตัวนะครับ ไม่มีต้นไม้ถูไม่มีเสาถูครับที่บ้านนะครับผมยังไม่มีเสาของน้องมุกยังไม่เสร็จเลยนะครับผม เสาของน้องก็ยังไม่เสร็จนะครับผม น้ำไหลแรงมากเลยนะครับผม ฉีดแบบ ทะลุดวงทะลุดวงทะลุทะลวงไส้ ถ้าเสาอยู่บ้านเสร็จก็น่าจะดีนะครับผม นะครับผม ช่วงนี้หาคะแนนค่าหญ้านะครับค่าหญ้าค่าสับปะรดนะครับผม เอาไป กินน้ำเปล่าอ่ะ อืมครับผมน้องมุกก็กินน้ำเนาะ อืม อืม โอ้ย น้องมุกก็ถือเนื้อถือตัวนะครับผม นี่นะครับผมก็ถูเนื้อถูตัวนะครับผม ปูนนะครับผมถ้าขัดกับเสาปูนก็จะ อ่าขี้ไคลจะออกดีนะครับผมขี้ไคลจะออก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 มากนะครับผมออกเยอะนะครับผมขี้ไคลก็จะ อ่า เพราะว่าปูนหยาบนะครับผมขี้ไคลก็จะออกอ่าออกออกมากนะครับผมก็จะสะอาดนะครับ อ่าเนื้อตัวก็จะสะอาดขึ้นนะครับผม เนื้อตัวสะอาดดำเลยนะครับผมถ้าเป็นทูเสา อ่าเสาเสาปูนนะครับผมถ้าเป็นเสาปูนนะครับผมดีกว่าเสาไม้นะครับผมเพราะว่าเสาไม้ยิ่งถูยิ่งลื่นนะครับผม เสาปูนนี้ยิ่งยิ่งถูยิ่งหยาบนะยิ่งแบบอ่ายิ่งเรียบนะครับผม จะเรียบแต่ก็ทำให้เนื้อหนังของน้องช้างนะครับผมก็จะสะอาดด้วยนะครับผม เนื้อหนังเนื้อตัวนะครับผมก็จะสะอาดนะครับผม นะครับผมก็จะดูขี้ไคลออกเยอะเลยนะครับผม ขี้ไคลของน้องก็จะออกเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ขัดตัวนานแล้วนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ขัดตัวนะครับผม ไม่ค่อยได้มาถูตัวนะครับผมถ้ามา อ่าถ้ามีเสาปูนนะครับผมประจำตัวเองนะครับผมก็จะ อ่าจะดีนะครับผมก็จะได้ขัดตัวอยู่ที่บ้านเลยนะครับผม มีเสาปูนครับผมก็จะได้ขัดตัวขัดสบายนะครับผมขัดแบบ อ่าก็ขัดอยู่อยู่ที่บ้านนะครับผม นะครับ เราก็มาขัดอยู่ที่นะครับผมศูนย์คดเลยนะครับผม น้ำไหลแรงมากเลยนะครับผม ฉีดแบบ รุนแรงมากเลยนะครับผมฉีดได้ไกลนะครับ แรงและไกลนะครับผม ก็ขี้ไคลก็จะออกดีนะครับผม นะครับผม ดูดูชะเง้อมองแล้วนะครับผมมองหาเพื่อนแล้วนะครับผมนะครับผมก็คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับ พังน้องมุก Family นะครับผม นะครับผม นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี สองนะครับผมเดินกลับบ้านครับ